สวัสดีครับ
มาหยังมื้อนี้
บ้าสิมาหาเป็ดไปลาบ
หาวัตถุดิบ
หาวัตถุดิบ
เอ้ยมึงไปเฉลยแล้ว <laughs> มาหาวัตถุดิบครับผมนี่
มันเป็นอุปกรณ์ตัว
ไม่ได้ทำอุปกรณ์ครับวันนี้มาซื้อเป็ดจ้า นี่เพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวโทรหาเพิ่นแล้ว <coughs> เพิ่นบ่อยู่
โอ้ยพอดีเด้เบิดฝนนี่
ผมมานี่ก็ มาหาเราเทื่อนึงแหละเพิ่นบ่อยู่อีกมื้อนี้เพิ่นอยู่อยู่เพิ่นอยู่บ้าน เป็ดเพิ่นกำลังแต่ก็พอกินอยู่มั้งซ้ำนี่แต่มันเป็ดน้อยเด้
เป็นหน่อยล่ะ
เออนี่ หลายอยู่
เอาตัวแม่มันตัว
ตัวสีดำมันยังใหญ่บ่คุณ
มันเป็นกาบ
มันกินบ่ได้เด้อ
กินได้แต่เป็นกาบ
มันเป็นหยังบ่นี่
มันกาบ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 กินแล้วมันจะกลับ
โอ้นี่ตัวน้อย อันนี้กำลังออกหน่อย อยู่ในบ้านโคกครับเนี่ย บ้านโคกฟันโป่งครับผม
ไข่เด่นเป็นกาบ
อยู่ในซอยโรงสีเก่าครับ โรงสีเก่าจะอยู่ตรงแยกขาวๆนะ
แต่ขนออกขนบัวออกบนแล้วเนี่ยถอนง่าย
คน แต่คนพื้นที่เพิ่นสิฮู้ดีเนาะแถวนี้
ถ้าขนบัวมันยังถอนมันถอนง่าย
นี่ มันก็เป็นสวนเป็นเพิงเพิ่นแหละครับเนี่ย เพิ่นเลี้ยงอยู่สวนครับอยู่ในทงในทาบ้านสวนเพิ่น
โอ้เจ้า ดกขนาด
เดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อนครับ เข้าไปเบิ่งเป็ดนำกัน
รู้ละร้อย
อันนี้พ่อเพิ่นมาแล้ว เจ้าของฟาร์มมาแล้ว ขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้ด้วยพ่อ
ครับได้
เป็ดโอ้เป็ดหลายครับ
อันนี้มันส้มกับบาบารี่
เป็ดกาบเป็ดเทพบ่
แม่นอันนี้บาบารี่นี่
บ่ รุ่นใดล่ะพวกใหญ่ๆนะพ่อนะ
หันรุ่นนี้พ่อกินเป็ดปีแมน
ใส่
ไหน มันน้อยบ่
เอาแม่นั่นก็ได้นะ แม่เท่าๆ
อู้เป็ดพ่อหลายอยู่ตัวนี้ไหม
แม่มันเลยบ่
หลายอยู่เป็ดมัน
อันแม่นี่แม่มันเลยบ่ครับเนี่ย
แม่น
พูดนี่บักตีนเหลืองพุ่นเด้
อันนั้น
มันน้อยบ่พ่อ
มันจะพอกินไป
จัก
ประมาณพอจะพอกินกับตัวมันเต็ม4 โลพอดีนั่นน่ะ
โอ
ตีเหลี้ยงอ่ะนะ
้
ตัวเทิกเนาะ
เออตัวเถือกันนะ4 โลพอดีตัวแม่ที่2 โล 5
บ่คันมันน้อยก็เอาสองตัวบ่
คัน
ขนบัวมันนั่นแหล้ว
ซุ่มนี่ถอนขนยากเพราะว่ามันเป็นขนแรก
โอ้เอาซุ่มใดซุ่มนี่เดี๋ยวบ่สำคัญ
แม่นั่นน่ะเอาตัวนั่นน่ะ
แม่มันนี่เอาแม่มันนี่เลยนี่พอดี
เอาตัวน่ะตัวเท่าๆนั่น
นั่นบ่ตัวเตี้ยๆนั่นบ่
เออ
แม่นตัวเดียวพ่อ
แม่น
บ่เอาสั่น จัดไปตัวนั้นแหละอิ่มอยู่ดอกสองคนสามคนหนึ่ง
โอ้อิ่มอิ่มอิ่ม
ครับ
สามคนจะเจาะ
กินสามคน
โอ้สามคนนั่น เหลือเฟีย
ครับกินสามคน
ได้เขาไปน้ำกับเขาไปพร้อม
เออ
<laughs>
เหลือเฟียกันสามคนน่ะ
ครับ นี่บรรยากาศภายในสวนครับโอ้พ่อเราเลี้ยงเป็ดหลายครับ มีทั้งเป็ดกาบเป็ดเทพ พื้นที่กว้าง
หมูอีดบ่ได้เลี้ยงไว้
บรรยากาศเหมาะเหมาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งวัตถุดิบกันอยู่บ้านเฮาครับบัดนี้ เอาบัดนี้ก็ได้วัตถุดิบมาแล้ว นี่ มันนอนอยู่ในนี่แหละ
อุปกรณ์ก็ได้แล้ว
ในนี่มีเลยมีใบบักขามตาไคร้ ผักอีตูโอ้ยอยู่สวนพ่อเรามีเบิดทุกอย่าง
ยังแต่ละสิลาบให้
ผู้ใด สนใจเนาะสนใจก็เข้ามาได้ครับมีเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทายเบอร์โทรทั้งหน้าให้ โทรเข้ามาก่อนครับเดี๋ยวพ่อเราสิเข้ามา จับให้มาเลือกเอาครับทั้งเป็ด
ซื้อโจเลย
หลาย
สิ้นเดือน
นี่พ่อแล้วว่า
สิ้นเดือน สิ้นเดือนนี่สิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี่
แมน
พอดีเลยมาพ่อเนี่ย
สิ้นเดือนนี่พอดีแมน
มันกินปีกเจ้าของอยู่ก็แดงๆนั่นว่ะ
เขาแหบมันแหบกัน
มันแหบกันเด้ นี่สิ้นเดือนนี่ชุดนี้นี่ได้ครับนี่
แมนสิ้นเดือน
กำลังใหญ่เลยนี่
สิ้นเดือนนี่ได้
ครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งเบอร์โทร
สิ้นเดือนนี้ไปหาตีไม่บ่อึดกิน
บ่อึด
แมน
เอา
หน้าหนาวพอดี
นี่เบอร์โทรนะครับโทรตามนี้เลย 0863445658ครับเนี่ย
เบิดฝนนะมา เบิดฝนนี่พอดีกินเลยสุดนี่
เบอร์โทร ตามนี้เลยครับ อยู่บ้านโคกอยู่เนาะพ่อเนาะ
แมน
เข้ามาเลยครับโทรมาก่อนครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ ช่างโล2 โล
ลองรถขีด
2 โลขีด
2 โลขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งอะไร
เอา
โลละร้อย2 โล
200
200
โอเคบาย วัตถุดิบเรียบร้อยไป
ผมว่าน้ำกัน
ได้เป็ดแล้วเดินทางกลับ นี่ มันมาสั่งกันนี่ตอนใดบุนี่เนาะ
สร้างแล้วนะเขาก็ขึ้นบ้าน
อยู่ซอยนี่ก็มีครับเนี่ยนี่แต่เพิ่นบ่อยู่ หลายอยู่หม่องซื้อเป็ดเนี่ย แต่เพิ่นบ่อยู่
โอ้ว่านี่แหละที่ว่าเราขังเป็ดขังไก่ไว้ร้อยละร้อยตัวละร้อยตะเกีย
ว้าย
ตัวละร้อยตัวละ150เนาะ ขายดีแน่ขาย150ตะกี้ตัวละร้อย
หน้าแบก
จัดหนักได้มือนี่
เนี่ยมันขึ้นมันจะเดินเนี่ย
เอาไหม action เอาหนังหลายๆได้เพี้ยน
แล้วนี่นะ
โอ้
หนังหนา
หนังหนาเป็นควายที่เป็ด
แล้ว
เป็ดสดๆกินอ่ำเป็ดมือนี่ เนาะ
มีดก็คมคม มีดบ่ย้านเมียเด้
วิธีการคันเลาะมันคือไก่เหนียวไก่เหนียวเลาะง่ายแห้งดึงออกเลย
อื้อหือโอ้ยพอดีมันพอดี
อันนี้แย กเอาไปลวกซอยมันมาตัวนี้หนังเนี่ย
อืม
หนังมันเดี๋ยวไปต้มแล้วก็มาซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะ
แม่นแม่น
ใส่น้ำลาบ เอาไปเจอขั้นตอนต่อไปครับ
ติดตามต่อไป แล้ว เอาตัวเลยวะอันนี้บ่
บอ
ทำไมหนูตื่นเร็วจัง
ย่าง ท่าบี หัวท่าบี
มันเป็นหีท่าบัวติ
เอ้ยเป็ดมันขนาด <coughs> ย่ำนี่
โอ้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 
ย่างหอมๆลาบเป็ดอ่ำเป็ดนี่มันต้องมีเมนูย่างเนาะ ต้องได้ย่างหัวย่างขามันล่ะเนาะ
แม่น
นี่ต้องเอามานี่มาท่าบีมันย่างพอนะ อันนี้ ล่างใส่เดี๋ยวไปต้มแล้วมาซอยใส่น้ำไอ้อ่ำเนาะ
แม่น
แก้ว
ขึ้นกับใส่มัน เฮ็ดเร็วๆ
นี่
แป๊บเดียว
อันนี้เดี๋ยวขึ้นต้ม เดี๋ยวไปต้มก่อน ซอยยิกยิก
เรื่องซอยนี่ถนัด
หนังนี่กรุบกรุบเลยนะมันมา
อืม
เป็นล้วนเนี่ยโหสุดยอด
ล้วนเนี่ยมันออก
นี่ก็ทั่ว กินโบเบิร์ด3
ไอ้ของ
คนเนี่ย
ไอ้ของที่ไปต้มมันบ่แซ่บ
เป็ดตัวบักใหญ่
น้ำต้มของมันสิมัน
ได้ 2 เมนูแล้ว ได้3มันไหม นี่อีกอันนึง
ทุกอย่าง
ย่างอีก หัวท่าบีอีก
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
เอาโอ้
ฮ้อนบ่
ฮ้อนแล้วเว้ยออกจากเตาใหม่ๆไปนะ ร้อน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  แห่นตีน แห่นตีนแห่นตีน เห็นเลย
เบาะปาก อืม มันค้นหนูนะ
ควันชุยๆเลย คลิปนี้สีเงาในเด้อครับเด้อคลิปนี้ ดูกันไปยาวๆเลยมื้อนี้ครับ
ว่าง
ยาวๆกันไปเลยวันนี้ มันจังสิได้อรรถรสในการกินเนาะ เอ้ย
อืม
กินตีนไหมที่รัก
ไม่จ้ะ ที่รักไม่กินตีนจ้ะ
ไม่เอาตีนใช่ไหม
ไม่จ้ะ
ยังบนร่อนอยู่เลยอีกหน่อย
อยู่ก็จะให้ที่รักกินตีนซะแล้ว
โอ้ย ตีนมึงสิมันหล่อนจะได้บ่เป็นตุ่ม แห้งย่างมันก็แห้งๆแล้วเว้ย หอม
อันนี้น้ำมันเป็ดล้วนๆเลยบ่
แมน
ปา
หนังมันเลย
เบิ่งจ้ะล่ะ นี่แต่มัน
เป็นหนัง
วันนี้ใครจะเป็นคนลาบ นี่พ่อบ้านอีกแล้ว
อ่ะเนื้อไหม อ่ะไปดูขั้นตอนอื่น อันนี้เป็นตับเป็นกึ๋น เดี๋ยวซอยแล้วเอาไปใส่น้ำลาบ เดี๋ยวไปคั่นเลือดด้วยมั้ง
อืม
อันนี้เป็นต้มครับ เรียบร้อยเนี่ย
ไม่มีบ่แม่
สดน้ำหอมหอม
สีแดงอ่ะ
มา ขั้นตอนการปรุงครับ ข้าวคั่วพ่อจอด
อืม
ข้าวคั่วโอ้ข้าวคั่วหอมอยู่ พริกป่น
พอ
อีกวะ
พอ
น้ำปลา พอ จักหน่อย
แป้งนัว
อันนี้ ใส่หลายแสบหลาย หนึ่งช้อน แล้วก็
มะนาวมะนาวก่อน
มะนาวต่างดุด มะนาวนี่ใส่หน่อยๆเห็นวะ
เส้นหน่อยๆกัน
พอ
หน่วยหนึ่ง
ใส่จอดว่า มะนาวหน่วยหนึ่ง
อืม
อ้าวจัดให้ อ้าว
คนเลย กิน ไม่อยากใช้ตัวหอม
โอ้ น่ากินและหอม ปลาหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิ เติมเลือด
เอาตัวนี้มันแสบก็ได้เอาตัวนี้ เดี๋ยวเลือดเขาก็ที่หลัง
มาสิมึงจ้ะ
พอ
พอแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาถือก่อนเดี๋ยวจะใส่เลือด
ใส่เลือดแบ่งมา
บ่
อืม
แบ่งก่อนแบ่งออกก่อน
ใส่เลยใส่ไปเลย ใส่เลย
นี่ แจ๋ว นี่ ว่าเป็นก้อยเนื้อพุ่นแล้วครับเนี่ย คุณนะ ขอท่าครับเนี่ย ชิมดูสิ มาเดี๋ยวผมชิมมึง แซ่บแซ่บแซ่บ พอเลย แจ๋วครับ
พอเลยบ่ บ่ต้องเพิ่มหยังเลยมันบ่
พอแล้วไปกินข้าวน้ำกันครับผมข้าวท่าข้าวท่า ดีไหม โอ้ย ต้มต้มต้ม แจ๋วเดี๋ยวขอซิมมันก่อนนะ
เทเบิดเลยดิ ฮ้อนบ่
เข้าท่าว่ะ เอาจัดให้แล้วเด้อครับนี่ เมนูนี่ อ่ำเป็ดเป็นว่า
โอ้ได้อยู่
นี่
พอดีพอดีเลย
มี พริกทอด มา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 ครับ
ดีจ้ามากินข้าวแลงกันเด้อัจ้ามามา
สวัสดีคร บ
มื้อนี้ พ่อบ้าน อำเป็ดต้มเป็ด
ยิ้มหน่อยสิคะ
สวัสดีครับผม มา
เดี๋ยวเอาไอ้ซอส เอา
มามามาครับ
เดี๋ยวไปเล่นวัด
อ่ำเป็ดครับ
อำเป็ด
เมนูอ่ำเป็ดครับกับต้มนะ อันนี้ขัวครับเนี่ยอันนี้ไปขัวสุก
เมนูสละอำเนาะมื้อนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกำ
ผัก ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวกำ
เออ
ผักก็หลากหลายครับ
เยอะแยะ ผักของ
มีของโปรดมาอีกเนี่ย
หอมกันหอมสละอำ <laughs> บ่แม่นหอมแดงนี่
อันนี้
หอม
แดง
จะว่า
กำ
กำ
อะไรลูก
<laughs>
เสียง
เสียงหัวไหม
เสียงหัว
มามา
ประทับใจจอดหลาย
คำแรก ลองใส่เบิ่งเลยเนี่ย
อือหือ
อือหือหรอบ่
แซ่บ
เฮ้ยอีกแล้วข้างนี้
ต้มเป็ดกระแซบสละอำ
นี่
<laughs> อำลำ
สวยล้างแล้ว
เป็นแค่ผายกินเลย
จอมแล้วไปเสร็จ
มา
โอ้ยแสบอยู่ แสบแสบ นี่ผักแสบ
ลิ้นฟ้าก็กำลังกำลัง
เอาตัวไหน
เนี่ยแสบกินกับนี่เข้ากันเลย
บ่ได้เผาบ่
บอเขาบ่มักเขา
น้ำซุปลูกน้ำซุปใส่น้ำซุปด้วย
มักดิบ ผักลิ้นฟ้า
กินดีๆนะคะ
แซ่บ เราว่าเผ็ดเยอะ
ใช่ไม่ร้อนแล้วลูกกินเลย
ผมมาคงก็แจ้งสิแล้ว
นี่ ยังเกาะเอ็ลิ้นฟ้า
เพียกาลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าแตง โหระพา
แล้วก็ใบชะพู
ใบชะพู
แล้วเนี่ย
ไอ้
อีเลิศ
สะระแหน่
ตอนนี้
กินกับพริกทอดบ่เนี่ย โอ้เขาทาเขาทา เดี๋ยวสดน้ำกกโรกก่อนครับ
มักคักอันนี้มัก
อ๋อ
ลิ้นฟ้านี่บอกมันเข้ากันเด้
มันยาวคือก้อยสู้กิน ก้อยกินป้า
มันแบบ กรอบกรุบกรุบ
กินข้าวหน่อยนะลูกนะ จะได้กินยานะครับ
ก้อยกับลิ้นป้า
นี่กินเนื้อไก่ด้วยกินไก่
กินคำใดก็อื้อหืออยู่ ทำยังไง แบบ
เดี๋ยวลองอันนี้เอาไปคั่ว ในบ้านเพิ่นบ่กินเลือด ลองคั่วคั่วกับไอ้ตัวบ่คั่วมันแตกต่างบ่
แตกต่างอยู่
แซ่บคนละอย่าง
แซ่บคนละแบบแล้วแต่คนมัก
แซ่บ มันสิหอมเด็กกินหอมตัวนี้ ไอ้ตัวคั่วน่ะ พูดคนบ่กิน คนบ่กินเป็ด
ดูกินเป็ด
กินต้มจืด
กินต้มจืด
กินฟัก
โบไม่กินเป็ดนี่ ใส่เข้าไปเบิ่งครับหมูจักเฮ็ดถือสูตรบ่ถือสูตรเด้อครับเนี่ย กำลังเฮ็ดเทื่อแรกนะครับเนี่ย ไปว่าอ่ำเป็ดเนี่ย
จังซี่ล่ะถึกแล้ว
กูกินเป็ดค่ะ
แบบนี้บ่
เพียงแต่ว่าเนี่ยเขาเทเบิดเขาแยกมา เขาแยกว่าผู้ต้องการเลือดไหลมันจะร้อยเลือดคือมันจะอำแรก ร้อยเลือดคืออำ ถ้ามันร้อยเลือดเขาเรียกว่าอำเลือด ร้อยอำลำนะ ทำแบบนี้เนี่ยคือว่าเอาไปคั่วแล้ว
แซ่บแซ่บอยู่
เข้าไป
ใส่กับข้าวเหนียวครับ
ทั้งเธอนี่เขามาเลือดสูงแค่น้ำห้อนเนี่ย ลวกกับเลือดซะก่อนก็จะน้ำตกใช่ไหมแล้วเขามาเทเสียแล้ว ผมมาเลือดดิบมันอำคือเขา เป็นที่น้ำตก
เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด
แซ่บบ่ แซ่บบ่นี่
แซ่บ
บ่เคยเห็นยังแซ่บอยู่
พริกเผ็ดอีดีเด้อ
เป็ดเป็ดกับเป็ดสดๆมัน
พริกแห้งทอดคือว่าเผ็ดเผ็ดอีดี
พริกทอดกัดเข้าไปหน่วยหนึงว่าหั่นรู้เรื่อง
เผ็ดกับสดน้ำลงไปมันสิเข้ากันอำลำ
สุดยอด
เมนูสระอำ อีดีเรื่องร้องสระอำแบบ มันจะว่าของสระ ใจเย็นๆนะคะหิวใช่ไหม
ต้มก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
กินไหมข้างในเขาจะลำ
ไข่ต้ม เอาตับไก่ไหมน้องหยก เอาไหม
ต้มใส่ ใบมะขามอ่อน
ล้วน
บ่ได้ใส่ส้มอื่นเลย ใส่ใบมะขามเลย
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอำลำ
เข้าไปแล้ว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกำ
แซ่บอำลำ
ถั่วกับถั่ว แดง กำ
แซ่บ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  โอ้
เอาแก้วมาใส่หนัก เย็น นี่ได้แก้วอยู่นี่โบ
แซ่บ
ตั้งกล้องไว้ ยาว
เนี่ย
มันแซ่บ
สะใจเลยครับ
กินได้ไหมลูก
คอเป็ดก็จะกินคอเป็ด
กินอะไรก็อื้อหือ เนี่ย เป็ดบ่ทันตายตัวนี้
ตายแล้ว
แซ่บมาก
นั่งก่อนไหม หรือไปนอน
จักถืกสูตรบ่ถืกสูตรบ่ฮู้ละ เฮ็ดออกมาแล้วแซ่บคือเก่า
มีซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวจะเริ่มมันหน่อย
พริกหน่วย พริกแห้งทอด
มันหลุดบ่
มันบ่อยู่
เป้ ไปนอนนู่นเลย เอาให้ลูกไปนอนนู่นเลยแม่
เออ รู้แล้ว
ไปนู่นเลยไป
โอ้ เฮ็ดแบบเป็นเด็กน่ารักกันเนาะ ฮะ โอ้
ต้มก็แซ่บ
130
เอาติดรถเลยอันนึง แล้วอันนี้ก็เอาไปแช่เย็น
เป็ดแม่ เลยเป็ดแม่มา
เอาไปแช่เย็นก่อนนะ แช่เย็นให้มันเย็นก่อนนะ
บ่เหนียวปานใดดอก
เลยนะ
บ่เหนียว
มันสำหรับเด็กน้อยโดยเฉพาะอันนี้
ไป
ยกมันหาย
ไปเลย ไปหายาย
ว่าสิลดน้ำหนักเพิ่นว่า
ไป
บ่ได้ดอก ลดบ่ได้แล้วลดบ่ทันแล้วล่ะ
เออแช่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็
แซ่บปานนี่
น้ำหนักขึ้นโลครึ่งนึงนี่
อืม
ไป ชั่งเมื่อเช้าวานนี้ ขึ้น ปอนด์ ครึ่ง 2 ปอนด์ครึ่ง แม่นบ่วะ หาคู่ต่อยบ่ได้
ใส่กับผักกรอบๆไป
ว้าย
ผู้ใดมักเออนั่นนะ
จ้ะมัก
จ้าจ้า
แต่ผมบ่มักผักอันนี้กินบ่เป็น ลิ้นฟ้า รู้สึกว่ามันสิมีกลิ่นนะมันขิว
ครับผักมีแต่เทพที่เขากินนะ มีแต่คันเทพเขากิน
บ่ต้องขึ้นมาลูกบ่ต้องขึ้นมา
ลิ้นก็ต้องลิ้นฟ้าคันพระเจ้าจริงก็ต้องพระเจ้าจอด
เออเรากินข้าวเลยนะ
อืม
สุดยอด เอา ฝากไว้นะครับ เมนูอ่ำเป็ด จัดให้ตามคำขอ มื้อนี้ ฝากไว้เท่านี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า ผู้ใดอยากกินหยังบอกมาเด้อเดี๋ยวสิจัดให้